ท่านกำลังฟังรายการซุปเปอร์โชว์จากขุนแผนซุปเปอร์เบียร์ ขยายเสียงด้วยความถี่เท่ากับแค่หวีเสนียด หรือความยาว 13.7 เมตรของสายไมโครโฟน ด้วยกำลังส่ง
500 วัตต์ครับ
75 วัตต์ 8 ตู้ลำโพงกับอีก 8 ทวิตเตอร์ ป่าไม้เป็นทรัพยากรของชาติ
คำขวัญด้วย
บุคคลใดตัดไม้ทำลายป่า แสดงว่าบุคคลนั้นต้องเอาขวานและเลื่อยไปด้วย ก่อนจะฟังเพลงขอเชิญท่านพบกับผู้อุปถัมภ์รายการของเราสักก่อนครับ
เอแม่อีหนูไปดูสิใครมา
โอ้โห คนหาปิ๊บนี่เองไปถึงอ่างทองใช่หรือพ่อ
เป็นยังไงครับใช้ปิ๊บซักผ้า
ไม่ดีเจ้ากะละมังเลยค่ะมันบาดแขนค่ะ
ปี๊บหย่อนลงน้ำบ่อน้ำสร้างได้ล้ำลึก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 
PADAK ปาล่า
หนูน้อยงอแงพ่อแม่อุ้มไป หนูน้อยสดชื่นพ่อแม่อุ้มคืนมา
คุณแม่คะหนูแปรงฟันก่อนนอนทุกวันตื่นเช้ามาทำไมฟันของหนูถึงเป็นสักๆคะก็ฟันของหนูยังมีพลักอยู่นี่ค่ะพลักคืออะไรคะเอ้าก็ขี้แขวเหมือนนี้
ดำดีซะด้วยนะเธอ
อะไรคะดำ
ดำดีซะด้วยนะเธอ
อะไรคะดำ
ก็ขี้ดังน้องดำไงเล่า
ตายตายหนูไม่ยอมหนูไม่ยอมพี่ซื้ออะไรมาให้น้องก็ไม่รู้ล่ะ
แล้วน้องจะเอาอะไรล่ะ
น้องบอกว่าอยากได้สบู่หอมตาเดียวบักแต้ค่ะ
<laughs> โอ้
อ้าวเท่าที่จะเป็นยางทำไมคือหัวเตอหัวเตินแต่เศร้าแต่แล้วว่าเฮอ
โอ้ยคอยไม่แห้งท้องนั่นแล้วตั้งแต่พัดก็กินยาโคลิดอนน้ำเสื่อมมานี่
ไว้ก็คือการแต่ก็กินยาเบื่อหนูมานี่เราเป็นหูบยาเท่านั้นเป็นหูบยาเท่านี้อยากกินหัวรถแท็กซี่อยากกินหัวรถไฟ อยากกินอ้อมเน่นหน่อยอยากกินก้อยรถมอเตอร์ไซค์
อ้าวพ่อกำนันสิไปใส่แล้วมันคือแบบบักจกดวงไงแท้
ว่าสิไปขุดหัวหน้าหัวไห้จักหน่อยนี่นะ
แม่นใส่กายังระบักจกนั่นแหมคือเป็นตะเขาดีแท้
กาที่เจียมหาวตัวละทิศ
มันดีคือกาอื่นบ่ละพ่อกำนัน
โอ้ยยอดบักจกเลยกันบ่เสียพอกันนั่นสิขุดให้เบิ่งเด้อจึกจึกโปะนานเห็นบ่ละบานจอย
บ่ อ้าวตาเป็นอะไรนั่นนั่งหน้านิ้วคิ้วขมวดเชียว
ก็หำบาทนะสิถามได้
ก็นางปลาแดกอยู่ในถ้วยนั้นเอามาทาเสียสิ
ทาแล้วแสบดีนะก็ยังชั่ว
ตื่นแต่พี่ตะวันมันสายโด่งแล้ว
เดี๋ยวกันแม่ซ้ำเศร้ากันแม่
หากท่านมีอาการปวดหัวปวดฝีปวดวิถีปวดประสาทอย่าลืมใส่ ยากาฤาษีปิ้งเขียด ยากาฤาษีปิ้งเขียดก่อนซื้อโปรดสังเกตครับของแท้สิมีหูพระฤาษีนั่งอยู่ข้างกองไฟนั่งยองยอซ้ำแหมมือหนึ่งถือดนไฟกองมือหนึ่งถือปิ้งเขียดมีขาสองขา
สองขานั่นเป็นไงล่ะ
สองขาหนึ่งพระฤาษีบีกินแล้ว เลยยังสองขานั่นละจังสิแม่นกาพระฤาษีปิ้งเขียดแท้
มีเงินแสนเงินล้าน ก็ไม่มีความหมาย ถ้าหากว่าลูกเขากินดู ฉะนั้นแล้วเขามาซอยกันตัดไฟแต่ต้นลมเพื่อความอยู่รอดของชีวิตอนาคตที่ได้สดใส
โอ้ย
เอาให้เสียจังไดล่ะครับ
ขามันทิมโลด
85คือบุหรี่84คือเซนหลอกจอยรสน้ำผึ้งผสมมะนาวเย็นเฉียบ หัวยังมา
ป่าพาหัวปลาหมอ ล้มหักข้อหน่อไม้อย่าลืมใส่แหปลาซิว แหปลาซิวเนี่ยห้าวปลารถก็ได้ปลาข้อใหญ่ห้าวบ่ได้มันปีนเท่า อย่าลืมใส่แหปลาซิว
ล่าซ่าแห่งความแซ่บล่าซ่าแห่งความนัวนั่นคือปลาแดกกาหมากตูน
ว่าเพื่อนประแดกามักต้นเป็นปลาที่เนื้อนิ่มสีก็ง่าย ในเมื่อเวลาท่านกินแล้วสิ่งเหลือใส่เป็นต้นว่ากลางจังสีกยสถิมไอ้เขียนซื้อที่ยุ่ยชัดเจนแล้วส่งไปซิงโศกรางวัลที่หนึ่งที่ท่านจะได้รับคือไข่ห่างหั่งสองหน่วย
ผู้อุปถัมภ์รายการผ่านไป ต่อไปเป็นรายงานอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งมาว่า
อุตุอุตุ
อุตุ
กรมอุตุ
อุตุของเพิ่นอุตุที่ของข่อย กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งมาว่าขณะนี้มีพายุก่อโตขึ้นที่ทะเลจีนตอนใต้ บ้านเฮาสิเอิ้นว่าลมหัวกุดธรรมดาธรรมดา ภาษาภาคกลางมันว่าลมใต้ฝนภาษาอังกฤษ depression มานะกันสามลูกลูกที่หนึ่งนั่นเง่าเง่าหัวโปโปย้อนลงทางล่าง สองลูกนึงหอยไทยเขามานำ ตอนแรกมายังเชื่องช้าเพราะว่าประเทศได้รับแรงผลักดันนี้ยัง คอยมุ่งหน้าเข้ามาสู่บริเวณปากอ่าวทุกขณะทุกขณะพอมาไกลบริเวณปากอ่าวได้รับไออุ่นจากพายุโซนร้อนพองโตขึ้นแล้วค่อยเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น จนเที่ยงจัด ตอนนี้ได้รับแรงผลักดันอย่างสูงสุดทุบหัวเข้าสู่อ่าวทันที
โอ้พอหมดเลยบอกครับ
บอครับ
มันเป็นยังไงครับ
มันบ่ตั้งใจเขาครับ
จังไหนว่าจังสั้น
มันโลกเขาออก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 เขาแบบว่าสปอร์ตเลยเฮ็ดให้ฝนตกกับปิดกับปล่อยทีเดียวครับ
คือสิหมดผลนั่นแหละครับ
ยังเหลืออยู่อีกสองลูก
หา
ที่ป้วนเปี้ยนอยู่ข้างนอกปากอ่าวยังทนทุกข์ทรมานที่สุด บ่ฮู้ว่ามือได้สิได้เขาถ้าว่าสองลูกนี้เขามือได้ปากอ่าวนี่สิแตกทันทีหรือสิมีน้ำท่วมอย่างฉับพลันฉะนั้นพี่น้องเตรียมต้อนรับสถานการณ์เอาไว้อย่าให้เขาได้เป็นเด็ดขาดสองลูกอันตราย จบข่าวกรมอุตุ
ต่อไปเป็นรายการพูดจาภาษาชาวบ้านการเกษตรครับขอเชิญครับ
สวัสดีครับพี่น้องสุขุทุกคนเสียงที่พ่อแม่พี่น้องนี่ยินได้ฟังอยู่ขณะนี้ครับว่าเป็นเสียงผู้อื่นผู้ไกลคือเสียงผู้เว้านี่เอง
ครับแมนเอา
เอา
แล้วมันเป็นอย่างที่ตัวครับคิดฮอดกันนี่เขาจะได้มาหากันคือต่างไปพุ่นกินปลามาพี่กินเขาหักกันไว้ดีก็สร้างกันโบราณเขาก็ยังว่าหมากและผู้ของสู้กันเคียวเขาและน้ำของสู้กันกินแต่ว่าของกินดีไม่หน่อยจนใจผู้สิแบงของกินดีไม่หน่อยซีมโดนหักสิอิ่มคือจังฝนหาหน่อยเรื่อยๆหักซุ่มเลื้องคือเพิ่นว่านะมื้อนี้มาหาพี่น้องก็จะมาเว้าในเรื่องเล่าและข่าวต่างๆที่น่าสนใจพ่อแม่พี่น้องก็ควรรับรู้ไว้ เฮามาคุยถึงเรื่อง หัวใจอันสำคัญของการพัฒนาประเทศชาติเฮาดีล่ะว่าคือการเกษตร การเกษตรเที่ยงที่เราเว้าถึงนี่คือเกี่ยวแก่กับการปลูกเห็ดฟาง การปลูกเห็ดฟางต้องมีการเตรียมการตามขั้นตอนครับตอนแรกเขาเข้าไปในตลาดไปซื้อเสื้อเห็ดฟางมาไว้ที่ครับอุปกรณ์การปลูกเห็ดฟางก็ไม่ยากเด้
มีอย่างนี้ครับ
ก็มีไม้ซ้ำสาแห้งไม้ยิ้วแห้งไม้ม่วงแห้งตัดมะกองเลี้ยงไร่พอประมาณตักน้ำเขาดูๆครับว่าท่านโดนดอกเห็ดหูหนูก็จะออกทันทีมันต้องอยู่ใน
เฮ้ย ได้แห้งก็สนใจเว้ย
เออ
อ้ามนี่
พ่อปานไหน
โอ้ยถือว่าผลพลอยได้จ้ะ
ผลพลอยได้จังไหน ปลูกเห็ดฟางไปออกเห็ดหูหนู มันบ่มีดอก
ห่วย เห็ดหูหนูราคาแพงกว่าเห็ดฟางนี่แหละ
แพงปานไหนครับ
กิโลหนึ่ง10 ขีดเนี่ยแหละ
โอ้ เศร้าเศร้าเศร้าปลูกเห็ดหนึ่งไปออกเห็ดหนึ่งข่อยไปเห็ดน้ำดอก ข่อยสิไปหากินเห็ดสิห้วยบ่ได้ปลูกยาก
เห็ดตะเบือเนี่ยนั่น
เอาเขาจะกินซุ่มซีซุ่มหาไหมเว้ย
โอ้ยอยากให้เจ้ากินฮอดซุ่มแปดซุ่มเก้าพุ่น
บ่แม่นจังสั้นหมายความว่าจะหอนได้หอนกิน
หยัง
ก้อนกินต้องบีบังขามันตัว
เบิ่งหยังขามัน
ขันขามันปวดในแกงจักตานี่ก็บ่เบื่อครับเห็ดสีห้วยอ่ะ
เออ
ขันขาตันน่ะเบื่อคือเจ้าว่า
แมนบ่มาใส่หมูตันคือแสบแต่
ก็จะมาใส่หมูก็จะมาเห็น ห้วย
มันคือหายแต่พวกนี้แหม่
บ่ไปฟังดีวะ
มาบอกพี่บอกน้องมากินทั่วจีบทั่วแดงเฮ็ดไปเบื่อเฮ็ดที่ห้วยน่ะมันตายทิมแล้วจังบ่
เบื่อไม่ยาตัวครับ
บอกผมจักยาได้เถอะ
โอ้ยบ่หูจักจังได
ที่ดีเด้
ว้ายอีหลีแหล้วครับ
จะตัวใครเด้
ว่าสิตัวให้ยังบ่เว้ย
บอกข่อยเนี่ยข่อยก็สิลองมึงเพราะว่าเห็ดที่ห้วยหากินง่ายครับหาได้ง่ายบ่จำเป็นต้องได้ปลูก
ขั้นเบื่อเลยครับ
ครับ
ขุดหลุมฝังเลยครับ
เอ๊ะ สอกทองซะเนาะ
ฟังยัง
แทนที่สิปัวกันไว้เป็นหมู่เป็นพวกเบื่อสิลุ่มสิตายมาขุดหลุมฝังกันไปนี่แหม่
เอาจะฟังเบิดแหม่จงดังมาแต่หันใจตัว
ฟังเราเอาดูกันปันเผาทานจ่อแปวออกเซ้ย
โอ้ย บ่แม่นเว้าเล่นเนี่ยครับเบื่อเห็ดนี่ฝังดินดินดูดพิษครับ 3-4 ชั่วโมงเศร้าเลย
เออ
ยาโบราณถามไม่ไงมึงไปยัง
เออพันพ่อเครื่องเดือนเปิดเบิ่งเนาคู่ป่านี่
โอ้ย ว่าตะเน่าแล้ว
หาสว
แกเขาหาโลด
ทางที่ดีจะไปหาขุดขี้ดินฝังได้พี่น้องไปโรงพยาบาลซะดีกว่าทุกมื้อนี่
มันไก่หมอนะ
มันกา
หาจุจ้าหาแลนก็ฝังไว้จักน้อยดอกพาไปหาหมอ
ว่าถูกเล่า
โอ้ยจะว่าจักหน่อยแต่ติดกี่ตมเครื่องแข้งนี่คนกระใจสีขาดเพราะแห้งแล้ว
ครับรายการพูดจาภาษาชาวบ้านการเกษตรก็ผ่านไป
ครับ
ต่อไปเป็นรายการเพลงดังในครั้งอดีต
ครับ
จะเสนอท่านโดยขุนแผนซุปเปอร์เบียร์ เบียร์ที่มีความหนักแน่นแต่นุ่มนวล สำหรับจดหมายของบรรดาแฟนเพลงที่ส่งเข้าสู่รายการขอฟังเพลงกันมาเยอะช่วงนี้จะจัดให้ท่านรับฟังซะเลยครับ5ผลงานเพลงติดต่อกัน
ไม่ขัดใจแฟนเพลงครับ
พี่อย่างน้อย
เพลงไทยดำลำพันธ์มา
ได้ปะ
โอ้ยมันห้ามได้ฟังนะแม่
ได้ปะ
ได้
เร็ว
ลองฟังนะครับ
เร็วเร็วเร็ว
แม่เที่ยวแล้วแม่ละบ่รู้จ้างเฮ็ดหน้า
นั่นได้ฟังเว้ย
ดนตรีเล่นได้บ่ล่ะ
ฟังดิ
แต่ว่าเท่าเพลงไทยดำลำพันธ์น่ะ ต้องใส่ยกโปบันเส้นโตพัด ตัวไส้ยุ่มจักกันนี่
เอาออกแกนครับ
บ่อันนี้ดอก
นั่นละออกแกนว่ามันจัก
นะ บอก
จักเบิ้งว่ามันไหนหรอก
ตั้งไทยดำลำพันธ์เส้นกัน15 ปีที่ไทยเฮาห่างแดนเมือง จงเย็นดูหมู่พันน้อยที่คอยฝากบ้าน เอาคนไทย เอาแม่นเล่าเป็นอหยังนี่ เพราะว่าเป็นตะปัวเศร้ายากแท้ โอ้ย สุดดีเว้ย ไปเพ่งไงอีกแล้วบัด โอ้ยคนสุดนี่มันเป็นตาหนายแต่เลยไปว่าเศร้าเลย มาเบิ่งตุ๊กตาไข่ล้านตีซิงดูบัด
ว่าเจ้าเศร้าให้หนัง
โอ้ยบ่ให้เศร้าจังไหนเนาะมันบ่ถือแผ่นเสียงเพลงไทยดำลำพันจังเม็ดได้เดี๋ยวนี้
บ่ถือบ่
เฮ้ยผิดกันคนละโคก
ผิดแบบใด
ในแผ่นเสียงมันบ่เฮ็ดจังซี่
เฮ็ดจังได
ต้องจังซี่ที่คันอยากฟังม่วนๆ15 ปีที่ได้เฮาห่างแดนเมืองเซอนะไปซะเด้มันปิ้ว นี่เจ้าฟ้อนต้อนรับผาป้าตะนี่
โอ้ ว่าจังไหนก่อนครับ
เซนะไปเด้
แน่จะคือบ่ว่าสั่น
เจ้าบ่บอกตัวข่อย
ข่อยบ่ได้บอกอีลินล่ะ มันมีลูกคู่
ฮะ
เป็นลูกคู่เนี่ยมันจังคือในแผ่นเสียง
ผมมุกข่อยก็ได้ว่าสั่นบอก
ครับ
ว่ามองไหนครับ
มองนี่เด้อมองเด้อฟังนะมองเด้อมองเซนะไปนี่เด้อ
เซินเอาไปบ่
ครับ
เฮ้ยได้ครับแท็กซี่เซินเอาไปเด้อ
ครับ ครับ
ฟังหันบ่ได้เซลูกคู่บ่ได้เซลูกคู่พร้อมครับฟังใหม่ครับ15 ปี ที่ไทยเฮาห่างแดนเมือง
เซินเข้าไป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 
โอ้ย
เซินเข้าไปเซินเข้าไป เซินเข้าไป
เศร้าเห็นยังล่ะเป็นว่าเซินเข้าไปเอ้าเซินเข้าไปปิ้วเซินเข้าไป
เศร้าเนี่ย นี่ใส่กันหน้าคนนี่แม่ เพราะว่าอีกคนนี้ด้วย
แล้วความอะไรดอกเว้ยจะบอกว่าเซินเอาไปก็เซินเอาไปเดี๋ยวนี้
โอ้ยเซินก็เซินโพด
โพด
แล้วบ่จงส่องบ้างคอยได้ว่าน้ำจะเทือเว้ย
ช่องว่าง
เฮ็ดแบบนี้มันซ้ำหักข้อคนใส่หนานกกดนั่นล่ะ
อ๋อหนานกคดหนาลิงหนาไล่มันบอก
หนาพี่ไพ่หนากิ๊กหนากอม
นากอมลอมเขาฟักเขาฟัน
ให้เรื่องจันทร์เขาหลัก
โอ้ยเศร้าแน่นะ
เขาเขียว
มันสิฟังเพลงให้สิมาต่อข่วงกันอยู่ดีเดี๋ยวนี้ ในแผ่นเสียงมันวางสั่นที่นี่
ว่าจังไหนเดี๋ยวนี้
ตั้งใจฟังไปมันจังสิ15 ปีที่ถ้าเฮาห่างแดนเมืองเซอนะไปว่าเธอเดียว
โอ้ก็ว่าจังสั่นนี่ ว่าทีเดียวมันบอก
ฟังใหม่นะ 15 ปีที่ไทยเฮาห่างแดนเมือง
เดินเข้าไป ว่าเดียวเดียวเดินเข้าไปว่าเดียวเดียวเดินเข้าไปว่าเดียวเดียวเดินเข้า
อดได้บ่น้อบ้องหูใส่ข้อมือคนซะน้อ อุดสาบอกกันอย่างดีเลยหยอกกันเล่นเจ้าหัวเล็กเล็กน้อยนี่เว้ย ขยับไปนี่ละเคลื่อนที่เราได้เนี่ย ศูนย์ขึ้นมามันคือคนเมืองเราคอยมาหยอกเล่นเขานอน ศูนย์ขึ้นมาคักๆเบิ้งหน้าเจ้าของกับอะไรทั่ว แต่แม่ข่อยแท้ๆข่อยยังเอิ้นพี่นางได้เดี๋ยวนี้ สั่งเว้ย
เจ้าพ่อมาไหนหรอเว้ย
มันบ่แม่นว่าจังซาน
มันแม่นว่าจังได้
โอ้ยอยู่เบิร์นเตะจังหวะนะเว้ย15 ปีที่ถ้าเฮาห่างแดนเมืองเซอนะไปแล้วไปเลยไม่ต้องมาซ้ำอีก
ก็ว่าจังสี่แน่ ว่างหันเจ้าบอกว่าสัตว์
คุ้มเครือโพด
บันนี้ชัดแล้วครับเข้าใจแล้วครับ
แล้วครับ
ใช่แล้วบอก
ครับ
ตั้งไมค์ครับ15 ปี ที่ไทยเฮาห่างแดนเมือง
เดินเข้าไป แล้วไปเลยไม่ต้องมาซ้ำอีกเดินเข้าไป แล้วไปเลยไม่ต้องมาซ้ำอีกเดินเข้าไป แล้วไปเลยไม่ต้องมาซ้ำอีก แท็กซี่ เบิ่งเราก่อนเบิ่งเราก่อน
บ่ต้องมาเบิ้งข่อยดอก
อ้าว
ข่อยอยู่ดีมีแห้งอยู่ดอก ว่ากันว่าไปเรื่อยๆโลด กันว่าเมื่อยก็ไปกินข้าวอิ่มๆแล้วก็มาว่าต่ออีกโลด
เจ้าเป็นหยังจังไห้
ไปว่าข่อยให้
เจ้าเป็นหยังสั่น
ยิ้มตัวเด้
ยิ้มยังไงคือปากเบี้ยวไปทางคาง
ยิ้มไต้หวันนี่
ยิ้มไต้หวันก็มี
ยิงลูกคู่พี่บา
มาหาบาแล้ว
เกิดมาข่อยบ่เคยพอบ่เคยเห็นเขาบอกอย่างละว่าน้ำก้นมดสุขวมจังรับสินนี่วันนี้แหม่
บอกเขาว่าเว้ย
มันก็มดบองสิบอกที่คนน่ะ โอ้ยฝึกวันนี้ก็มีโอ้ยไข่บ่ไข่กูจะกินยาลัดไปเด้เนาะ
มัวแต่จมไหลมันวางได้แท้ครับเอา
มาจังไหน
โยกใจยากเอา
ใจฟังข่อยมันวางสิเด้นี่
จังไหน
วางไหนเอา
ตั้งใจฟังเด้อ
เอา
โอ้กูอยากขี่เที่ยพาไปซักเอาเองเด้
เฮ้ยมันจะจมไหมถอเว้ย มันมาจังไหนวะเนี่ย
15 ปีที่แต่เฮาห่างในเมืองเซอนะไป
ท่านจะบอกแต่ที่แรกมันแล้วหรอปันเนี่ย
ละละ
ที่แรกจะว่าจังสี่เอา
พ่อจะไปเถียงเราเอาว่าลูกพี่พาไปไหนบ้าผมรับรองมาผมมีพิษครับ1,000%เลยครับ
ไม่ผิดนะ
ครับ
เอาผมก็รับรอง 1,000% บ่มีผิดครับ
ครับฟังใหม่ค่ะ15 ปี ที่ไทยเฮาห่างแดนเมือง
เดินเอาไป